ไม่เห็นทาลิปแดงแล้วสวยเหมือนพวกนางแบบ ลิปแดงไม่เห็นเข้ากับเราเลย จะทำยังไงให้ทาแล้วสวย ทาแล้วหน้าคนพุ่งออร่า ส่งเสริมให้แบบดูเข้ากับเราอะคำว่าเข้ากับเราอะคืออะไร วันนี้ครูจะมาให้เทคนิคในการเลือกนะคะ แล้วเราจะได้คำตอบใครเหมาะกับทาลิปแดง ใครไม่เหมาะกับทาลิปแดง อยากทาแล้วสวยแบบนี้ป่ะครูให้ข้อที่หนึ่งเลยแล้วกันนะคะ วิธีเลือกลิปนั่นก็คือเลือกแดงตามโทนสีผิว หนึ่งในวิธีว่าดูเข้ากับเราไหมหน้าเราสวยพุ่งออร่าไหมนางแบบทาสีชมพูแล้วเข้ากว่า แต่บางทีสีแดงเข้มๆแบบทางซ้ายเห็นไหมหน้ามืดดูดุแต่ไม่ได้หมายความว่าทาทุกแดงไม่ได้นะ บางทีรู้สึกทาส้มแบบทางขวาแล้วก็ไม่โอเค แต่ชมพูแล้วโอเคอ้าวแล้วถ้าอยู่ชมพูแล้วจะข้ามไปลิปแดงควรจะเป็นแดงไหน อาจจะไม่ใช่แดงเข้มๆแต่เป็นแดงอมส้มแบบทางซ้าย หรือถ้าเป็นโทนอุ่นนะคะ มีความแดงปนน้ำตาล earth tone นะคะ ส้มอิดๆแดงมีหลายแดงมากๆ รูปนางแบบนี้จะเห็นชัดมากๆเลยนะ จะเห็นชัดเจนนะคะ สีไหนที่ทำให้เราพุ่งออร่านะคะ ทางซ้ายไม่พุ่ง รูปตรงกลางหน้าหมองคล้ำนะคะ แต่ทางขวาเห็นไหมถ้าแดงที่ใช่อะค่ะ ดวงตาจะเปล่งประกาย หน้าเราเหมือนมีสปอตไลท์ส่องอะแต่ไม่ใช่แค่ดูว่าสีผิวเราพุ่งออร่าไหม ยังมีส่วนประกอบอื่นอีก เวลานึกถึงสีแดงนึกถึงอะไรคะ เหมือนอารมณ์สาวเปรี้ยวถึงต้องมีความมั่นใจถึงทาสีแดงหรือเปล่า ข้อที่สองความเปรี้ยวหวานเกี่ยวกับรูปหน้าค่ะ สีแดงจะเข้ากับคนที่มีรูปหน้าแบบนี้คางเหลี่ยมๆทรงตัดๆคางแหลมๆโครงหน้าดูเกลี้ยวดูเฉียวอะสีแดงจะเข้ากว่า ซึ่งตรงกันข้ามกับผู้หญิงที่สีแดงดูดุดูไม่เข้าทำไมรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองลุคเปรี้ยว ปากแดงแป่นๆถึงดูไม่เข้ากับเขา รูปที่สามก็ไม่เข้า แต่ในขณะที่รูปที่สองอ่ะเข้าอ่ะ ดูแบบเขาเหมาะเป็นสาวหวานมากกว่าสาวเปรี้ยวและสาวดุอ่ะ อย่างรูปนี้ผู้หญิงคนนี้โครงหน้ามีความมน รูปทรงหน้ากระดูกโครงหน้า ดูเป็นสาวหวาน เพราะช่วงคางดูมน เพราะฉะนั้นถ้าลิปแดงรู้สึกไม่เข้ากับเรา ก็อะไร เลือกโทนสีดูหวานขึ้นมาหน่อย นอกจากสีผิวนอกจากโครงหน้าสาวเฉียวหรือหน้าสาวหวานแล้วนะคะ ข้อที่สามคือดูรูปทรงปากค่ะ ถ้าเรารู้เรื่องนี้แล้วเราอาจจะไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์เจ็บตัวเลยด้วยซ้ำลองดูรูปผู้หญิงทางซ้ายกับรูปผู้หญิงทางขวานะคะ คนไหนดูปากหนากว่ากันคะ เนื้อลิปต่างกันไหม ผู้หญิงทางซ้ายเนื้อลิปมันวาว ผู้หญิงทางขวาเนื้อลิปด้านกว่า จริงแค่เนื้อลิปก็มีผลแล้วเห็นไหมคะ อย่างผู้หญิงทางซ้ายเขาดูปากเล็ก คราวนี้พอไปเลือกเป็นเนื้อลิปแบบมันวาวอะทำให้เป็นเน้นที่ปากค่ะว่าปากเล็กค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ปากเล็กไม่ควรทาแบบมันมันวาวๆมากๆ ความมันวาวสีสว่างทำให้ปากเรายิ่งดูเล็ก ในขณะที่ลิปสีด้านแบบทางขวาค่ะ ด้วยหลักการสะท้อนของแสงมันจะทำให้ปากเราดูมีเนื้อที่มากขึ้น หลักการเดียวกับเวลาเราแต่งหน้า ถ้าเราเอาอะไรมันมันมาวาวมาทา มันจะดูแบบสว่าง นั่นคือจุดที่เราอยากเน้นให้ดูเด่นดูหน้าพุ่ง แต่คำถามถ้าปากเล็กอะ่ะ เราจะไปทาวาวๆเด่นขึ้นมาไหมคล้ายกันเลย เพราะฉะนั้นเลือกลิปที่เป็นสี matte หรือสีด้านค่ะ แล้วก็ทาให้เกินเนื้อที่ปากขึ้นมาหน่อยไหนใครชอบทาแดงไหนปกติทาแดงหรือเปล่า
กดคอมเมนต์ไว้หน่อยนะ